สนับสนุนรายการโดย
เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เขาเลยใช้เวลานี้ ทำงาน และในเวลา และในเวลาเดียวกัน เงินของเขาก็กำลังทำงานไปด้วย เพราะเขาฝากเงินกับกรุงศรีออมทรัพย์มีแต่ได้ ให้ดอกเบี้ยสูง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้จริงทุกเดือน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
เห็นตลกตลกอย่างเงี้ยแต่เรื่องความสวยเนี่ยไม่น้อยหน้าใครนะคะ ถ้าปล่อยให้เพลอะใครเขาจะจ้าง แต่สปาชาช่วยทุกปัญหากลายเป็นอดีตไปแล้วล่ะค่ะ มุมไหนก็ขึ้นกล้องไปหมดเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าสวยเซ็กซี่ และร่างกายฟิตขึ้นมาอย่างนี้รู้งี้ไปสปาชาตั้งนานแล้วค่ะ
ทดลองโปรแกรมมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับ สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ศูนย์สอง หกหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าห้า สปาชาสลิมมิ่งเซ็นเตอร์ รูปร่างดี ดูดีทุกวัน
Hey boy เป็นอะไร ดูเธอไม่ค่อยจะมั่นใจ สบตากันเมื่อไร แค่มองก็รู้ ก็รู้ว่าเธอนั้นมีใจ
พะแพงศุภรดาเต็มปรีชาค่ะ มารายการเปิดห้องซ้อมครั้งแรก
โอ้เธอคิดอะไร ถ้ามีใจยังไงก็บอกมา เธอแค่พูดตรงๆหน้างงๆอย่างนั้นไม่เอานะ
ตอนนี้แพงก็ทำเพลงอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ก็มีทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งถ้าไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมที่ไหนก็จะนั่งแต่งเพลงอยู่บ้านหรือไม่ก็ฟังเพลงค่ะ จริงๆ ถ้าถามว่าชอบดนตรีสไตล์ไหน คือจริงๆ เราชอบ ดนตรีหลายๆรูปแบบ เพราะมันเป็นการเปิดกว้าง แต่ว่า ถ้าในสิ่งที่แพงรู้สึกว่าเออเนี่ยฟังแล้วชอบมากจริงๆ แล้วก็ศึกษาแล้วก็ชอบในดนตรีของความร็อก
สิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใคร แต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย
ตอนนี้ก็จะมาฟัง อาร์ แอนด์ บี มากขึ้น เหมือนเราได้เปิดกว้างโลกทัศน์ในการฟังเพลงในหลายรูปแบบค่ะแต่จุดยืนของก็จะชอบเพลงร็อกเหมือนเดิมค่ะ ดนตรีสไตล์ไหนจริงๆต้องบอกก่อนว่าเราเราชอบดนตรีหลายแบบในการที่ มีศิลปินเขาทำมาให้เราฟังออกผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเป็นการเปิดกว้างที่เราจะฟังหลายๆแบบหลายๆดนตรีหลายๆแนวนะคะแต่ว่าจุดยืนของแพงก็จะเป็นสไตล์แบบเป็นเพลงร็อกเพลงป๊อปพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นคนที่ชอบเพลงอะไรที่มัน รู้สึกว่ามีจังหวะกลองกีตาร์ที่เป็นเอฟเฟกต์เสียงแตกๆอะไรอย่างเงี้ยยังชอบอยู่ค่ะเราอินกับกับดนตรีแบบนั้นมากเวลาเราได้ฟังพวกนี้เรารู้สึกแบบ เราอยากโยกหัวตามเราอยากร้องเพลงได้แบบเหมือนคนนี้เราอยาก perform แบบอย่างนี้เราชอบความที่ดนตรีทุกอย่างมันมันลงตัวในรูปแบบของเพลงของมันอะไรเงี้ยค่ะเราชอบในเรื่องของ sound เพลงร็อกอะไรเงี้ยมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราสนุกมันมีพลังเราเรารู้สึกเราอยากจะทำอะไรออกมาอย่างเต็มที่ ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกเพลงนิสัยไม่ดีเป็นเพลงเปิดห้องซ้อมก็ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ แพงทำแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นตัวเอง มากๆ
นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร
แล้วมันบ่งบอกความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะอ่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ ดูซ่าดูความเป็น ก้าวร้าวนิดหน่อยเลยอยากมาเปิดแล้วก็อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังแล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงนี้จากรายการเปิดห้องซ้อม
นิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป
ถ้าถามว่าเพลงนี้เป็น character แบบไหนจริงๆแล้ว character ของเพลงมันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของ sound ความเป็น pop punk เสียงกีตาร์ที่เป็น ดูซนๆอยู่แล้วแล้วก็เนื้อหาของเพลงมันค่อนข้างที่จะเป็นแพงมากๆเพราะว่าเพลงนี้แพงได้มีโอกาสแต่งเนื้อทำนองเองค่ะ มัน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 มี character ของมันอยู่แล้ว
Ba-ba-da-ba-ba. Ba-da-ba-da-ba-ba. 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 นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจกี่เหตุผลที่ฉันพูดไป
อะไรคือแรงบันดาลใจก็คงเป็นเรื่องราวตัวเองค่ะที่ที่ทำให้แพงแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้ก็คือ แพงเป็นคนค่อนข้างจะเป็นตัวเองสูงมากแล้วก็ เหมือนมองในโลกค่อนข้างแคบนิดนึงอะค่ะมองในโลกที่มันอยู่ ข้างๆตัวเอง มันสื่อสารกับคนใกล้ตัวเราง่ายที่สุดในเนื้อหาแบบที่ เราอยากจะสื่อสารคือฉันเป็นแบบนี้ บางอย่าง เอ่อสิ่งที่ฉันทำว่า สมัยก่อนฉันไม่ดีคนยังรักฉันในตอนนี้มัน มันไม่เหมือนเดิมเลย
รู้ว่าฉันลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีคือยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ดีเท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ดีเท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ ฉันก็รู้บางทีอาจทำร้ายให้เธอเสียใจที่จะไม่ดีขอโทษทีอยากให้รู้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเธอไม่รับฟังกับเหตุผลที่ฉันพูดไปก็แปลว่าเธอไม่มีแล้วใจและสุดใจที่เองจะไม่เหมือนเดิม หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีที่ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ One two three ห้าได้ลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ทำตามใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล โอ้ปั๊บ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  ปะ ปะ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  ปะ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 ดีดาปะดีดาปะดีดาดีดาดีปะปะปะ
สำหรับวันนี้เป็นรายการ แรกเกี่ยวกับดนตรีที่ได้มีโอกาสมาเล่นโชว์สดๆในวันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้มีโอกาส เป็นกลองมือเบสที่ยังไม่เคยเล่นด้วยกันมาเล่นในวันนี้ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามชมมากๆสำหรับวันนี้แพงก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ร้องเพลงของไอดอลแพงที่ไหนสักที่หนึ่งที่นี่เป็นที่แรกค่ะที่ ที่แพงจะได้มาแสดงออกแล้วก็มาร้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน